ก่อนที่ผมจะพาไปชมวิดีโอคลิปที่เป็นรายละเอียดของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ชายจีวร เศียรบาทอกครุฑเกศพาดซุ้มยุทธศิลป์อยู่ในกลุ่มของพระอู่ทอง กันนั้นผมมีสไลด์ภาพนิ่งของพระองค์นี้ให้ชมครับ เพื่อให้เห็นเนื้อของพระที่หักกันชัดๆครับ ครับเชิญชมนะครับ หลังจากชมตรงนี้แล้วก็จะเข้าไปดูวิดีวิดีโอคลิปที่เป็นรายละเอียดกันต่อไปครับ นี่เป็น ภาพนิ่งครับที่แสดงถึงเนื้อพระของหักที่อยู่ข้างในครับว่ามีลักษณะเป็นแบบไหนครับ นับว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ของท่านที่สนใจเรื่องราวของพระสมเด็จวัดระฆังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็เก็บไว้เป็นตำราเป็นคู่มือในการศึกษาได้ส่วนหนึ่งนะครับ ว่าเนื้อพระที่หักที่มีอายุเก่ามานานนับเป็นร้อยปีนั้น ลักษณะของเนื้อพระนั้นเป็นแบบไหนครับ แล้วก็มีมวลสารอยู่มากน้อยแค่ไหนครับครับ เดี๋ยวเข้าไปชมคลิปวิดีโอกันครับ มีรายละเอียดครบถ้วนทั้งหมดครับ เชิญครับ สวัสดีครับ นานาสาระกับดร.กันสุรสารในคลิปนี้ ก็ วางเรื่องการบ้านการเมืองเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าก็คงต้องรอนะครับนะผลของคำวินิจฉัย ของศาลรัฐธรรมนูญหรือของศาลนะครับที่ต้องใช้เวลารอครับ เราคงจะวิเคราะห์ได้วิพากษ์วิจารณ์ได้ครับ แต่ว่าจะไปฟันธงว่าจะต้องเป็นเช่นนั้นเช่นนี้ ก็อาจจะยังทำไม่ได้ครับ คงไม่นานครับ ก็มีความชัดเจนนะครับ อย่างน้อยในเบื้องต้นเลยนั้นวันที่ สิบแปด นี้ก็มีความชัดเจนในเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับ ส่วนต้นเดือนหน้าก็จะมีความชัดเจนอื่นๆตามมานะครับ ครับวันนี้ผมจะขออนุญาตนำพระของผมองค์หนึ่งอีกองค์หนึ่งซึ่งถือเป็นองค์ที่สองนะครับ องค์แรกนั้นผมได้นำมาเรียกว่า แบ่งปันความรู้นะครับให้กับทุกๆท่านไปแล้วที่ผมเรียกว่า พระสมเด็จธุดงค์นะครับขอบบนฟันหนู Limited Edition ครับ องค์นี้เป็นอีกองค์หนึ่งครับนะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ชายจีวรนะครับแต่ก็ขออนุญาตที่จะเรียกชื่อเฉพาะความชอบของผมนะครับผมเรียกขานท่านว่าเป็นสมเด็จองค์ทานบารมี ส่วนเหตุผลอะไรครับที่ผมใช้คำว่าทานบารมีนั้นเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ พระสมเด็จองค์นี้นะครับ เส้นซุ้มมีลักษณะสมมาตร เส้นซุ้มเล็กนะครับสมมาตรนะครับ เเป็นพระเศียรบาทครับ พระเกศนั้น พาดซุ้มแล้วก็ ทะลุเลยซุ้มขึ้นไปเล็กน้อยดังที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ พระเกศเรียวยาวนะครับพาดซุ้มขึ้นไปเห็นไหมครับพาดซุ้มนะถ้าเอียงพาดนิดนึงเขาจะเห็นว่าพาดซุ้ม แล้วก็ทะลุขึ้นไปเศียรบาทครับ อกก็เป็นอกกระบอก ชัดเจนนะครับอกกระบอก พระกรนั้นวาดเป็นวงนะครับ คล้ายๆกับ ผลแอปเปิล นั่งอยู่ในท่านั่งสมาธิราบครับตรงนะครับ นะก็รองรับด้วยฐานทั้งสามฐานซึ่งก็ รองรับองค์พระนะฐานทั้งสามฐานนั่นคือฐานผมเรียกฐานหมอนฐานสิงห์และฐานเขียงนะครับก็จะมีลักษณะ สอดรับกับ ลักษณะของ การนั่งขององค์พระก็คือตรงๆเนี่ยนะครับ ครับที่ฐานสิงห์เนี่ยนะครับถ้ามองดูให้ดีนะปลายฐานสิงห์ที่อยู่ทางด้านขวามือองค์พระก็จะมีลักษณะ สูงกว่าด้านซ้ายมือเล็กน้อย ส่วนที่ฐานเขียงเนี่ยนะครับก็ จะมีลักษณะ สอบเฉียง จะเฉียงประมาณสักสี่สิบห้าองศาหรือมากกว่าก็แล้วแต่นะแต่เฉียงทั้งสองข้างนะครับ พระที่มีพุทธลักษณะอย่างนี้ในสายอนุรักษ์นะครับเรียกขานกันว่าเป็นพระที่มีพุทธศิลป์อยู่ในกลุ่มของพุทธศิลป์อู่ทองซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับก็มีความสวยงามครับ นะฮะลักษณะของพิมพ์พระนั้นก็อาจจะ ยังไม่ใช่ฝีมือการแกะพระของหลวงวิจารณ์ธีรนัยนะครับก็ก็ ก็เป็นพิมพ์พระอีกพิมพ์หนึ่งครับที่มีความสวยงามนะครับพระองค์นี้นะครับหลังจากสร้างเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็มีการ ทารักดำรักแดงแล้วก็ปิดทองเอาไว้ครับ ทาทันทีผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าการเวลาผ่านมาแล้วเนี่ยนะครับ เราพบว่า รักดำรักแดงเนี่ยนะครับก็ซึมเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อพระ นะโดนน้ำโดนอะไรก็ไม่ไม่ละลายไม่หลุดไม่ล่อนนะครับแต่ว่าพอโดนเหงื่อโดนน้ำเนี่ย ความสดใสของรักโดยเฉพาะรักแดงนั้นก็จะปรากฏขึ้นมาให้เห็นค่อนข้างเด่นชัดนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นรักสันนิษฐานกันนะครับจากข้อมูลทางประวัติศาสตร์เนี่ยก็สันนิษฐานว่า รักเนี่ยที่รักดำรักแดงที่ถ้าเป็นรักของจีนเนี่ยนะครับ ก็จะมีการนำเข้ามาโดยเจ้าสัวชาวจีนคนหนึ่งชื่อเจ้าสัวโต นะครับแล้วก็นำมาใช้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างพระ นะเพื่อที่จะฉลองพัดยศของท่านเจ้าประคุณสมเด็จนะครับซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับ แต่งตั้งถวายสมณศักดิ์เป็น สมเด็จพระพุทธาจารย์นะครับเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ด ครับดังนั้นก็มีการสร้างพระซึ่ง องค์ที่ อำนวยการในการสร้างพระนี้ก็คือรัชกาลที่สี่คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็ดำริให้มีการสร้างพระชุดนี้ขึ้นเพื่อที่จะเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จนั้นได้รับการแต่งตั้งให้เป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์นะครับ ก็ส่วนการสร้างนั้นจะสร้างก่อนปี สองพันสี่ร้อยเจ็ด เล็กน้อยหรือสร้างปี สองพันสี่ร้อยเจ็ด ก็คงจะประมาณใกล้ๆกันนะครับแต่ว่าพระชุดนี้นั้น หลังจากที่สร้างแล้วเนี่ยนะครับก็มีการนำรักดำและรักแดงของจีนเนี่ยทาทันที ผมคิดว่าเป็นการทาทับทันทีนะครับ คงไม่ได้รอให้เนื้อพระแห้งครับนะเพราะว่ามีการซึมซับเอาเนื้อรักทั้งสีดำและสีแดงเข้าไปอยู่ในองค์พระนะที่ ฝังแน่นอยู่ในองค์พระเลยนะครับ ล้างยังไงก็คงล้างไม่ออกแต่ผมไม่เคยล้างพระองค์นี้นะครับครับ แล้วก็ในทางข้อมูลในทางประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ยืนยันนะครับ เพราะว่าก็อ่านมา ว่า รักที่นำเข้าจากจีนนั้น มีการนำเข้ามาเพื่อการนี้เป็นการเฉพาะครับ หลังจากนั้นก็ไม่มีการนำรักเข้ามาอีกครับ ดังนั้นถ้าเกิดสันนิษฐานจากข้อมูลของรักเนี่ยนะครับ ก็น่าจะสันนิษฐานได้นะครับว่าพระองค์นี้น่าจะสร้างหรือเป็นพระที่สร้างในยุคต้นของสมเด็จนะครับ ก็คือประมาณช่วงปี สองพันสี่ร้อยเจ็ด นะครับ หรือก่อนหน้านั้นเล็กน้อย ก่อนที่จะทรงสมณศักดิ์เป็นสมเด็จพระพุทธจารย์เนี่ยนะครับ ก็ก็เป็นอย่างนั้นครับ คือถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยนะครับ อายุอานามของพระองค์นี้เนี่ยนะครับ ซึ่งผมไม่ยืนยันนะครับ ผมวิเคราะห์จากข้อมูลทางประวัติศาสตร์เท่านั้น ถ้าเป็นจริงดังที่ผมได้นำข้อมูลมาพูดคุยกันนี้ อายุของพระองค์นี้ก็น่าจะไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีขึ้นไปแล้วครับ ครับ นี่คือด้านหน้าขององค์พระนะครับ นะ แล้วก็นี่คือขอบของพระนะครับ ซึ่งถ้าพิจารณาจากขอบของพระทั้งสี่ด้านเนี่ยนะครับ ผม ไม่พบร่องรอยของการตัดขอบนะครับ ไม่พบร่องรอยของการตัดขอบ ขอบก็มีลักษณะเหมือนพระที่ผ่านกาลเวลามาเนิ่นนานครับ มีรอยยุบรอยแยกรอยย่นครับ มี เม็ดพุทธคุณหรือเม็ดมวลสารปรากฏอยู่นะตามขอบบ้างนะครับ แล้วก็มี ลักที่ซึมเข้าไปอยู่ในขอบทั้งสี่ด้านนะครับ ครับ ผมสันนิษฐานว่าพระองค์นี้นะครับ แม่พิมพ์นั้นน่าจะเป็นแม่พิมพ์สำเร็จนะครับ นะเพราะว่าเพราะว่าไม่ไม่พบร่องรอยของการตัดขอบ แต่ว่าด้วยเป็นพระที่สร้างในโอกาสที่สำคัญเนี่ยนะครับ ลักษณะของขอบจึงมีความสวยงามประณีตครับนะนะก็ก็ตั้งใจตั้งใจทำนะครับ มีความประณีต เพราะว่าเนื่องในเป็นการสร้างพระในโอกาสที่สำคัญสำคัญนะครับครับ เอ่อนอกจากขอบแล้วเนี่ยนะครับ ก็ด้านหลังขององค์พระเนี่ยนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ ก็ยังมีร่องรอยของรักนะจับอยู่ในพื้นที่ที่บริเวณเป็นที่ลุ่มต่ำนะเป็นหลุมเป็นซอกเป็นหลืบนะครับ ยังปรากฏอยู่ไม่ได้หายไปเนื่องจาก ถูกสัมผัสเนี่ยนะครับนะแล้วก็ส่วนที่ไม่ได้มีรักปกคลุมอยู่นั้นก็จะคือเนื้อนะหรือผิวพรรณวรรณะขององค์พระที่แท้จริงครับ ถ้ามองเข้ามาซูมเข้ามาใกล้ๆเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นลักษณะของความ หนึกนะครับนุ่มครับหนึกก็คือเนื้อพระจับกลุ่มจับกลุ่มกันเป็นก้อนนะครับนะแล้วก็เกิดความหดตัวก็เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับนะเวลาที่ผ่านมาก็ทำให้เกิดความแข็งแกร่งของเนื้อพระนะครับเป็นสีขาวอย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับนี่คือความหนึกของพระมีความสวยงามครับพระองค์นี้ถ้ามองไกลๆก็ เนื้อพระดูแห้งนะครับแต่ถ้า ซูมเข้ามาใกล้ๆก็จะเห็นความฉ่ำของเนื้อพระนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในส่วนที่ เกิดการชำรุดก็คือพระองค์นี้เนี่ยครับ ผมทำตกนะครับผมนำท่านออกมาดู เมื่อปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็มือผมเนี่ยก็พลาดไปโดนท่านครับก็ตกลงมาที่พื้นทำให้องค์พระเนี่ย แตกออกเป็นสองเสียงนะครับตามรอยที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็ รอยแตกนั้นไม่ได้ไปโดนไม่ได้ไปกระทบที่องค์พระก็ถือเป็นโชคดีนะครับแต่ก็แตกเป็นสองเสียงนะครับนะฮะแล้วก็มีรอยบิ่นข้างบนครับนี่คือรอยบิ่นนะ รอยบิ่นนี้ก็ทำให้ เห็นเนื้อในขององค์พระครับเพราะฉะนั้นเนื้อในองค์พระเนี่ยนะครับพระองค์นี้สันนิษฐานนะครับเนื่องจากว่าเป็นการสร้างในโอกาสสำคัญตามที่ผมได้เรียนมาข้างต้นเมื่อครู่นี้ นะ วัสดุที่นำมาใช้ในการสร้างนั้นตามข้อมูลในทางประวัติศาสตร์นั้นก็บอกว่าใช้ หอยเบี้ย หอยเบี้ยซึ่งมีอยู่ในท้องพระคลังเนี่ยนะครับมาเป็นส่วนประกอบหรือเป็นวัสดุหลักในการสร้างแล้วก็อาจจะมีวัสดุอย่างอื่นมาประกอบกันด้วยนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามีน้ำมันตังอิ้วอยู่หรือไม่แต่เนื้อพระจากรอยบิ่นที่เห็นอยู่นี้ในตอนแรกๆเลยนะครับที่ยังไม่ยังไม่ผ่านเวลามาเนี่ยนะครับก็เป็นสีขาวนะครับ เป็นฟูฟูฟุยฟุย สีขาวฟูฟูฟุยฟุยครับแล้วก็เนื้อไม่เรียบนะครับมีความสูงต่ำของเนื้อที่แตกขอบที่แตกก็มิได้มีความคมนะครับนะการคลุมผิวของพระในส่วนที่แตกนี้มองเห็นความหนาของ ชั้นที่คลุมผิวอยู่ได้ครับผมประมาณการด้วยสายตาไม่ได้วัดด้วยเครื่องมืออะไรนะครับก็ความหนาของขอบของการคลุมผิวเนี่ยนะครับจะอยู่ประมาณสักหนึ่งแต่ไม่เกินสองมิลลิเมตรนะครับแต่ว่าก็ลักษณะของเนื้อผ้าที่เห็นนั้นก็เหมือนปุยเมฆครับเป็นสีขาวเชื่อมต่อกันแล้วก็มีความฉ่ำซึ่งบอกว่าความฉ่ำนี้น่าจะเกิดจากน้ำมันที่ออกมาจาก เอ่อ เรียกว่าหอยเบี้ยที่นำไปบดนะครับนะเป็นหอยเบี้ยที่บดอาจจะไม่ได้มีการเผานะครับก็สันนิษฐานไปอย่างนั้นนะครับก็ยังคงมีน้ำมันอยู่ครับมองใกล้ๆถ้าใช้กล้องที่มีกำลังขยายสูงนั้นจะเห็นความฉ่ำของเนื้อความนวลของเนื้อครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นประโยชน์เลยนะครับจากพระที่ ตกลงมาสู่พื้นแล้วก็แตกออกเป็นสอง สองส่วนอย่างนี้ครับ โดยความตั้งใจของผมเนี่ยนะครับผมก็ตั้งใจจะซ่อมนะครับแต่ว่าผมเป็นคนชอบศึกษานะฮะก็อะไรก็ตามถ้าทำด้วยตัวเองได้ก็จะทำครับนะการซ่อมพระที่หักองค์นี้ก็ตั้งใจจะ ซ่อมด้วยตัวเองครับก็พยายามศึกษาอยู่แล้วก็จะหาวัสดุนะที่คนที่เขามีความชำนาญเขาใช้กันเนี่ยเอามาซ่อมครับแต่ว่า ผมคิดว่าถ้าเราทำเองเนี่ยความ ประณีตหรือความตั้งใจนั้นมันก็จะมีสูงกว่าเราไปให้เขาทำนะครับผมก็จะซ่อมเฉพาะส่วนที่แตกตรงนี้นะครับนะมีอุดมีอะไรต่างๆก็ตามแต่แต่ว่าส่วนบนนี้ผมคงจะไม่ซ่อมนะครับก็ปล่อยให้เป็นรอยแตกอย่างนี้เพราะว่าก็จะได้ใช้เป็นสิ่งที่ประกอบการศึกษาได้นะครับว่าเนื้อของพระข้างในนั้นที่ผ่านการสร้างการมีอายุมาร้อยกว่าปีนั้นเนี่ยเนื้อข้างในเป็นแบบไหนนะครับอันนี้ก็จะทิ้งไว้อย่างนี้เพื่อประกอบการศึกษาแล้วก็เพื่อดูว่า เมื่อเวลาผ่านไปอีกจากนี้เนี่ยนะครับจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรในเนื้อพระส่วนที่บินตรงนี้บ้างนะครับอันนี้ก็ตั้งใจจะทำอย่างนั้นนะครับครับ ก็อันนี้เป็นเรื่องราวของพระองค์ที่สองนะครับซึ่งผมเรียกท่านว่าองค์ทานบารมีเพราะว่าผมถือว่าท่านได้มีเมตตาครับคือท่านแตกนะครับผมก็คิดไปเองว่าท่านแตกก็ทำให้เราได้เห็นถึง เนื้อพระที่อยู่ข้างในครับเพราะปกตินั้นเราคงไม่ไปหักพระที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับแต่ว่าเมื่อท่านแตกแล้วก็เราก็ทำให้เราเห็นว่าเนื้อพระข้างในนั้นมีลักษณะเป็นแบบไหนก็ถือว่าท่านมีเมตตานำองค์ของท่านเองนั้นมาเป็นทานเพื่อการศึกษาเรียนรู้ของพุทธศาสนิกชนที่มีความ สนใจศึกษาเรื่องราวของพระของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหรือพระสมเด็จเนี่ยนะครับครับก็คลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านที่ได้มีโอกาสเข้ามาชมคลิปนี้นะครับแล้วก็ยินดีครับที่จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะในเรื่องของพระของสมเด็จกับทุกๆท่านครับซึ่งหลายท่านที่มีคอมเมนต์เข้ามาผมก็ตอบนะครับแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันถือเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับก็คลิปนี้ก็คงจะเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมจะมีภาพนิ่งนะก่อนที่จะขึ้นคลิปวิดีโอนี้เพราะว่าเห็นว่าถ้ามีภาพนิ่งในส่วนของ พระที่บินไปนั้นจะทำให้เรามองเห็นเนื้อของพระได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับนะการดูเนื้อของพระจากวิดีโอนี้ก็อาจจะดูไม่ชัดเจนครับก็หัว หัวคลิปนี้ก็จะมีภาพนิ่งประกอบให้ท่านดูก่อนนะแล้วจึงจะเข้าสู่คลิปวิดีโอครับครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ